Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติเผย สาม สัปดาห์ มีแจ้งปัญหาเข้ามา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่อง แก้ไขเสร็จแล้วเกือบ สองหมื่น เรื่อง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติกล่าวถึงสถิติการแจ้งปัญหาผ่านระบบทราฟฟี่ฟองดูว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พบว่ามีการแจ้งปัญหาแล้วทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่อง โดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาเป็นเรื่องถนน ทางเท้า แสงสว่าง สายไฟ และขยะ ซึ่ง ห้าหมื่น กว่าเรื่องนั้น ดำเนินการแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก เรื่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เรื่อง ส่งต่อให้หน่วยงานอื่นอีก หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง เรื่อง และรอรับเรื่อง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด เรื่อง ซึ่ง สี่สิบ ใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร รับเรื่องและดำเนินการไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือพลังของแพลตฟอร์ม แต่ก่อนมีปัญหาคุณแจ้งผู้ว่าปุ๊บ ผู้ว่าแจ้งรองผู้ว่า รองผู้ว่าแจ้งปลัด ปลัดแจ้งรองปลัด รองปลัดแจ้งผอ.เขต แจ้งฝ่าย ใช้เวลาหนึ่งเดือน ทำให้มีช่องว่างระหว่างการสั่งงาน แต่เมื่อแจ้งปัญหาในแพลตฟอร์ม คือโยนลงมาตรงกลาง เขตไหนเห็นเรื่องสามารถเอาไปแก้ไขได้ทันที การแจ้งปัญหา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก เรื่องที่แก้ไขไป ยืนยันว่าไม่ได้สั่งการ และรองผู้ว่ากรุงเทพไม่ได้สั่ง เป็นเรื่องที่ประชาชนรู้สึกว่าไม่เคยได้รับการแก้ไข จะเห็นได้เลยว่าประสิทธิภาพนั้นชัดเจนภายใน สาม สัปดาห์ แก้ไขเสร็จไปแล้วเกือบ สองหมื่น เรื่อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ